นาตาย่ามีหลุด
ไม่แต่ย่ามั่วเนี่ยทำเป็นเล่นสวยเพื่อน ปล่อยมันไป โดดกูแล้ววะ
นาตาย่านาตาย่าขึ้นพอดี
บัต บัตบัต
โอเคโอเคโอเคมารับให้อยู่
เซอร์ไพรส์อารัม
ถึงเพื่อนโอ้โหเฮ้ยสวย ได้อยู่มันจับไม่ได้แล้ว
นอกวง
ตาเราตัวแล้วแพนด้าแล้วกูไปช่วยป่าฟาร์มก่อน
Prepare to engage.
My strength knows no bounds.
เออวันเดอร์ไอ้ไบโอแม่งจะลงมาล่างอยู่เฮีย
คลิปสู้ไม่ได้
เฮ้ย
I will not yield.
นาตาย่าขึ้นบน อืม โอ้สปินหนีเลย
I will right the wrongs of this world.
มอทอสขึ้นบนนะกับนาตาย่า
เออ
เฮ้ยนาตาย่ามีหลุด
ไม่แต่ย่ามั่วเนี่ยทำเป็นเล่นสวยเพื่อน มังกรเล็กมังกรเล็ก
My strength knows no bounds.
จัดไปโอ้ยเดินเกมต้นเกมมาสวยเว้ย
โคตรคนละไม้คนละมือเลย
เราเอ้ยเอานี่ก่อน
เอ้ยบัตรขึ้น
โอเคโอเค
มันไม่สลับจริงๆนะเนี่ย
ปล่อยมันไป โดดกูแล้ววะ
เออ นาตาย่านาตาย่าขึ้น
โอเค แถมหรือเปล่านาตาย่า
เฮ้ยนาตาย่าอยู่พุ่มนี้
เฮ้ยแถมจริงๆด้วย เฮียกูเออรอดอยู่
เกือบ เกือบนะ
แพนด้าแบบ
ดูนะคุณ
เกิดจัด
My strength knows no bounds.
ก่อนไม่มี เอ้ยเอาวะ solo queue ไปดิ
Right the wrongs of this world.
โอ้โหไม่น่าโดดเลยสัส
My strength knows no bounds.
โอ้โห โดนต่อย
บัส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 
โดนขัดพอดี
โอเคโอเคโอเคมารับให้อยู่
โอ้ยเกือบ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ไม่ถึง
โอ
ไอ้มอทอต้องขึ้นข้างบนนะ
้
โอ้โห
พี่แพนด้าโดนจับ
Ally has been defeated.
ได้อยู่
My strength knows no bounds.
เฮ้ย เฮ้ยสวยกลางขึ้นไป
โอเคมันขึ้นมาแล้วไม่มีอะไร
มอทอสน่าจะขึ้นด้วย อ่ะมอทอสลงวะ
บัตเตอร์ไฟนะ
เหมือนบัสเดินเกมแปลกๆเดินเดินช้าไป
ช้าช้ามันไม่มีคนช่วยมันฟาร์มมั้ง กูไปช่วยแพนด้าเยอะ ตอนต้นอะ
เฮ้ยแดงปะแดงแดง
ได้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 โอ้ยเพิ่งล้มเลยวะ
แดงจริงด้วย
สี่วะข้างบน
My strength
โอ้เชี่ย
knows no bounds.
อุ้ย
แม่งเพื่อน
โอ้โห
An enemy has been defeated.
อัดดีจังให้ไอ้ มอทอส เอ้ยบัสขึ้นบนบัสขึ้นบน
โอเคโอเค save อยู่ save อยู่
I will not yield.
กำลังขึ้น
ได้ได้ได้เอาไปต่อได้อยู่
เอ้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เราจะบวกกับเราจริงเหรอ
ลากมังกรออก
มัดมาวะมัดโดดแล้วแต่มัดตามแตกแล้ว
My strength knows no bounds.
กันเงาเนี่ยไวโอกลับด้วย มีปิดป้อมมันอยู่อะได้ได้
มันน่าจะสนมังกรมากกว่านะ
โอเค เออมัน
เฮ้ย
เอาว่ะสวยฟัง
An ally has been defeated.
โอ้ โทษโทษโทษต่อยสุดท้ายว่าวอะ
โอ้ไม่เป็นไร มัน บัตมันเล่นไม่ได้ละ เมื่อกี้เพื่อนมันหายไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
เออ อยู่ดีก็หายกันหมดเลย
เออ
โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ย
โอเคไปแอบรับแสงสว่างมาด้วย
I will right the wrongs of this
แค่อยู่ในวงก็ได้ ใช่ไหม
เออ
ใครฆ่า
ตรงขอบพุ่มมันจะได้อยู่
โอ้ ยำแย่แล้วตานี้
โอ้โหเหี้ยแรงจัด อาตยา
มาซ้อนครึ่งหลอด
บัสบัสโอ้สวนทางกับบัสแล้ว มันเห็นแล้ว ปักกลางด้วย
ได้ได้ได้
I will not yield.
ช่วยบนกัน
จะมีใครวิ่งผ่านไหม
มันอยู่บนหมดเลยดิ นาตาย่าอยู่กลาง
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องไปรับกลาง เฮ้ยบนระวังบนระวังน่าจะยาก
โอเคโอเคโอเค
เอาไงดีไปช่วยกันแล้วกัน
มีปิดป้อมอยู่
ปล่อยไอ้นี่โอ้ไป
เชี่ยมรสุม แล้วขวา
เค เคคิดหมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูเช็คซ้ายให้เดี๋ยวรอเล่นกับแพนด้าข้างล่างหมอมันสลับเลยก็ได้ ข้างล่างน่าจะเยอะมาก
ล่างทั้งนั้นเลย
ตายได้
โอ้โห วัดเช็คพุ่มอย่างนี้ไอ้สัตว์
จะโดดออกด้วยกูไอ้สัตว์
แม่ง
ไอ้แค่อ่านเกมโดดทำไม
โอ้
กลางเคลียร์ได้ป่าวะ
ไปแล้ว
An ally has been defeated.
หนีตัวหนึ่งมาเจออีกตัวหนึ่ง
คืออะไรคืออะไรวะ
My strength knows no bounds. Ultimate!
โอ้มึงมากันหมดเลยเนี่ย
Your tower has been destroyed.
โอเค
โอ้โหเฮีย execute อีกแล้ว
อารมหาจังหวะแน่เลย เจอมันพลิกเข้ามาหลายรอบแล้ว
เฮ้ย
สวย
แพนด้าเปิดให้แล้วโหแพนด้าโดน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มีปิดป้อมมีปิดป้อม
โอ้โห
เอากลับไปแล้ว อ้าว
Home. You have been defeated.
<laughs> แม่งเกือบตายหมดเลยวะ คลิปกลางเพื่อนเอาหน่อยไหมไบโอ
Hera, grant me strength.
โดดกูละ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
เอาจริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอา
แพนด้าแพนด้า ได้อะเนี่ยได้บัตร
Has been defeated.
กูดูไบโอเลย ได้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
โดนแล้ว
Tower has been destroyed.
โอ้
Been defeated.
ไหลเป็นน้ำเลย
An ally has been defeated.
Is not ready. Disrupt is ready.
อ้าว เซอร์ไพรส์อารัม
ถึงเพื่อนโอ้โหเฮ้ยสวย ได้อยู่มันจับไม่ได้แล้ว
สวยโอ้ไม่สวยแล้วบัตมา
ล้างแล้วล้างแล้ว สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่สวยเลยสวยเลย
ไม่มีแล้ว
หรือว่ารู้แจนอยู่แพนด้า มันมีไอ้คิวเนี่ย กูรับมึงไม่ต้องสวนแล้วนะ มารับให้อยู่ มันจะสวนไบโอปะเนี่ย โอเคสวยเพื่อน ผมแอลไว้เพื่อน
Suffering Sappho. You have defeated an enemy.
ปัดมา
Your team has
ไม่สวยมีไบโอเนี่ยว่ะ
โอ้ ทีมเราก็หมด
เออ จัดไปเพื่อนจัดไป
โอเคสนุก
โอ้ย อ่านแล้วถอย
I will right the wrongs of this world.
เออบัตขึ้นจากบน
แล้ว
ไบโอมึง เลิกตีแล้วเหรอ
ถอยกันไหม ไปเลย
กูเล่นตรงไวโอได้อะเรื่อยๆไวโอยังยิงได้อยู่ โอแรงจัด
บัตรตายบัตรตาย
กลางต่อ
ไอ้นี่เจ็บ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเจ็บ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 
ปิดป้อมแล้ว
สามอะ
โอ้โห ทีเดียวทีเดียวเออสวย
จบเลย
อ๋อว่าสวยงามอะเกมนี้ สุดยอดให้พีทมาแทนดี เดี๋ยวไปยิงสักหน่อย
ตียังไม่เสร็จเลยอะ
ใช่เหรอวะเกมมันนานจังวะ
Let's cap it all off with a bang.
เดี๋ยวรอพี่ก็ได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ไปสองลำบากว่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า